แล้ววันนี้ครับทุกคนแฮทก็จะมารีวิวโรงแรมที่ถูกที่สุดในพัทยานะครับน้องๆราคาจะอยู่ที่185 บาทนะครับทุกคนเขาเชียร์เขียนว่าอะไรนะ B2 มันจะมีเขียน B1 B3 B5 B2 อยู่ข้างล่างตรงนี้เองไอ้นี่ก็จะเป็นของแฮทนะครับน้องๆโอ้แฮทก็ไม่เคยนอนในที่ที่มันเล็กขนาดนี้นะ หายใจไม่ออกอ่ะ พี่ครับ พี่ครับ ฮัลโหล นี่แฮทโดนหลอกหรือเปล่าและ สวัสดีครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้ครับทุกคนเราอยู่ที่พัทยานะครับทุกคนซึ่งพัทยาเนี่ยมันจะเป็นเมืองหนึ่งที่มันน่ากลัวนิดนึงครับทุกคนมันจะมีบางที่บางเขตที่ผมแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคหรือว่าแบบรู้สึกแบบแบบหลอนอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแต่ยังไงก็คือแบบเรามาถึงแล้วครับทุกคนแล้ววันนี้ครับทุกคนแฮทก็จะมารีวิวโรงแรมที่ถูกที่สุด ในพัทยานะครับน้องๆอันนี้คือแบบราคาจะอยู่ที่185 บาทนะครับทุกคน ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าโรงแรมอะไรเอ่ยราคา100อะไรก็ไม่รู้ครับแบบอันนี้คือแฮทก็จะโดนผีหลอกหรือเปล่าครับทุกคนนี่คือแบบเรากลัวจริงอ่ะแต่คือยังไงก็คืออยากจะลองอ่ะแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปด้วยโหคือแบบถามก่อนว่ามันต้องเป็นแบบไหนถึงจะแบบราคาถูกขนาดนี้เพราะงั้นจะต้องมีคนตายแน่นอนนะครับน้องๆถามว่าตอนนี้เราถึงแล้วยังไม่ถึงครับทุกคนตอนนี้แฮทอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาโรงแรมของเราก่อนนะครับทุกคนราคาที่ถูกที่สุดในพัทยานะครับน้องๆในช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปกันนะครับ ดีครับทุกคนน้องๆฮะคือแฮทก็คิดว่าเราถึงแล้วตามแผนที่ใช่ไหม Google Map อ่ะมันบอกว่าเราถึงแล้วมาถึงหมุดใช่ไหมหาไม่เจอจนกระทั่งเราอ่ะก็คุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับก็คือสำหรับใครที่จะตามแฮทมาพักที่นี่นะฮะมันไม่ใช่ตามแผนนะฮะนั่นเลยนะฮะแผนที่มันผิดนะฮะเขาบอกว่าอยู่ในโซนนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วไปสีส้มนะฮะตรงนี้เอง โหเดี๋ยวเข้าไปครับเข้าไปดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะนี่ข้างหน้าก็จะอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วก็ตกแต่งอย่างดีนะฮะข้างนอกฮะเข้าไปดูฮะเข้าไปดูฮะ ตื่นเต้นว่ะเดี๋ยวรอพี่คนนี้แล้วก็จ่ายตังค์ได้กุญแจแล้วขึ้นไปดูว่าห้องเป็นยังไงฮะตื่นเต้นวะ <laughs> กลัวนิดนึงครับ เจอกัน มาแล้วครับน้องๆก็เราอยู่ที่ชั้น2นะ เฮ้ยนี่ชั้น4นี่นะว่าชั้น2นี่ก็ไม่รู้ นั่นแหละนะฮะต้องเดินสักหน่อยฮะเขาสักว่าเขาไม่มีลิฟต์นะแต่ได้อยู่นะได้อยู่นะราคา158 บาทฮะก็ไม่ปนนะไม่ปนตอนเนี้ย อันนี้อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ สำหรับใครที่รู้ว่านี่คืออะไรก็ช่วยบอกด้วยนะครับก็ เราได้กุญแจ2ดอกนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องใช้2อันนะฮะอันแรกก็เขียนว่า Hostel B อันที่2ก็เขียนว่า B2 ก็งงเหมือนกันนะแต่นี่ก็คือประตูฮะประตูที่เขียนว่า B เอากุญแจมา เราอะ เลือกสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านี่ก็มาลุ้นกันนะฮะ Oh my gosh โอ้โห ทุกคน กุญแจตกนี่ครับทำกุญแจตกนะโทษที นี่มันก็จะมีแบบเตียงหลายหลายช่องนะ เฮ้ย อันนี้ก็คือโฮสเทลนั่นเองไง ฮัลโหลมีใครอยู่ปะ Is anyone here? โอเค ก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่า ยังไม่มีเพื่อนบ้านนะที่จะมานอนกับเราคืนนี้นะ ขอให้ไม่มีใครมานอนกับเราครับ <laughs> เขาเขียนว่าอะไรนะ B2 มันจะมีเขียน B1 B3 B5 B2 อยู่ข้างล่างตรงนี้เอง ไอ้นี่ก็จะเป็นของแฮนนะครับน้องๆราคา 158 บาท เดี๋ยวเข้าไปดูว่าห้องของเราอันนี้ก็คือห้องของเรา <laughs> มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งครับวางของก่อนนะฮะ แต่ก็เข้ามาดูนะฮะ หัดตัวใหญ่นะครับทุกคนโหไหนว่าไฟอ่ะนี่ไหนอ่ะนี่ไฟอยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะ มาฮะน้องๆอันนี้ก็จะเป็น ห้องของแฮทนะครับวันนี้ ก็คือจะมีเตียงมีหมอนมีพัดลมสักหน่อยนะฮะ โอ้ มันเปิดพัดลมยังไงวะ ตรงข้างบ้าน ข้างบน โอ้แอร์ก็มีนะครับน้องๆแอร์ก็มีด้วยนะครับผมเฮ้ยสุดยอดวะถ้ากระโดดเราปิดใช่ป่ะมันจะเป็นยังไง โหเฮ้ยเราล็อกจากข้างในได้ด้วยนี่น้องๆอ่ะ ก็คือเราก็ล็อกไปแล้วปุ๊บไม่มีใครสามารถเข้ามาได้นะฮะปลอดภัยดีนะจริงๆเฮ้ยเราก็ตรงเนี้ยโหมันก็จะอารมณ์เหมือนกับว่า ไม่ปิดนะครับก็คือเราสามารถแบบว่านินทากับเพื่อนได้นะฮะมานอนกับเพื่อนก็คือ นินทากันได้คุยกันได้ตามปกตินะฮะแล้ว เขามีแอร์หรือเปล่าวะขอดูแป๊บนึงถ้าว่าเขาไม่มีแอร์นี่เคยแฮตตายแน่นอนนะครับเพราะว่าแฮตเป็นคนที่ขี้ร้อนขนาดเนี้ยเหงื่อก็ออกเต็มเลยอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะแฮตก็ไม่เคยนอนในที่ที่มันเล็กขนาดนี้นะ หายใจไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน ปิดไฟไปสำรวจดูว่าเขามีแอร์หรือเปล่านะครับ โอ้โอเค อ้าว โอ้ โอเคมันมีแอร์นะฮะมันมีแอร์นะฮะแต่ว่าไม่มีรีโมทนะครับน้องๆก็ต้องเปิดยังไงวะต้อง ปีนเหรอต้องปีนขึ้นไปเหรอ ไม่ สตาร์ทไม่ติดก็น่าจะต้องใช้รีโมทแล้วแหละแล้วหรือว่ารีโมทอยู่ในตู้เย็นปะ <laughs> โอเค ตู้เย็นก็ไม่มีรีโมทนะมีน้ำเปล่าอยู่ ของใครก็ไม่รู้น่าจะของเพื่อนบ้านแฮท เฮ้ยก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่นะตอนเนี้ย อยู่หรือเปล่าครับ น่าจะไม่อยู่แหละน่าจะไม่อยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะลองดูกันว่าเราจะแบบนอนคนเดียวนอนยังไงกับใครหรือว่าฮัทก็จะโดนแบบผีหลอกหรือเปล่านะครับน้องๆแล้วห้องน้ำอยู่ไหนวะ ถ้าก็กูปวดขี้ โอเคประตูตรงนี้มันเปิดไม่ได้ครับก็ เราต้องไปหาห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเราจะรีวิวห้องน้ำด้วยมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เลยแล้วว่ามันไม่มีห้องน้ำหรือเปล่า ไปดูกันนะมาปิดประตูสักหน่อยครับเอ้ยมันเหมือนกับว่ากำลังจะปิดประตูที่คุกนะจริงๆ <laughs> ปิดไม่เป็นวะ คือมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนแฮทปิดประตูนี้ไม่เป็นนะ แฮทก็เลยจะซ่อนของตรงนี้ <laughs> ก็คือเราจะหวังว่ามันจะไม่มีใครเห็นแล้วก็จะไม่มีใครเข้ามาด้วยซ้ำแต่ถ้าก็มีคนเข้ามาเนี่ยแล้วก็ขโมยของของแฮทก็คือซวยเลยจริงๆนะในกระเป๋าตรงนั้นก็มีของของแฮทโน่นนี่นั่นทุกอย่างเลยครับชีวิตของแฮทก็อยู่ในนั้นนะ ในเมื่อเราเป็นไม่ได้ก็คือเราจะแค่สวดมนต์ครับเย้ไปดูว่าห้องน้ำมันจะเป็นยังไงครับแล้วก็ดูด้วยว่าห้องน้ำมันอยู่ที่ไหนอ่ะ เจอกันนี่ครับทุกคนแฮทหาห้องน้ำไม่เจอว่ะปวดขี้แล้วปวดขี้แล้ว อ่ะพี่ครับ พี่ครับ ฮัลโหล เขาไปไหนแล้วอ่ะ เขาหายตัวแล้ว อ่ะ พี่ครับฮัลโหล นี่ตะกี้ก็คุยกับพี่คนหนึ่งนะที่นี่อ่ะเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ มันหายตัวจริงอะไรอ่ะอะไรกันครับเนี่ยนี่แฮทโดนหลอกหรือเปล่าแล้ว <laughs> คือครับทุกคนมันเป็นอย่างนี้เองก็คือแม่อันนี้คือแฮทร้อนตัวเองนะจริงๆอ่ะก็คือแม่ที่อยู่ข้างล่างใช่ป่ะน่าจะเป็นเจ้าของละมั้งเขาไปกินข้าวแต่เขาก็กลับมาแล้วก็พาแฮทขึ้นห้องนะฮะก็คือปรากฏว่ารีโมทแอร์ใช่ป่ะมันอยู่ในห้องนู้นนะฮะก็คือเขาจะมีแยกเป็น2ห้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องของผู้ชายส่วนตรงนู้นมันจะเป็นห้องของผู้หญิงนะฮะแล้วเขาก็เปิดแอร์ให้ด้วย ตอนนี้ก็คือเรามีแอร์แล้วนะครับทุกคนแต่คือแบบแฮทก็ยอมรับเลยว่าแฮทก็ เมื่อกี้อะหลอนตัวนิดนึงนะแต่ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะส่วนตรงนี้ครับอันนี้ใช่นะอันนี้จะเป็นห้องน้ำจริงนะครับทุกคนมันเป็นห้องน้ำจริงเพียงแต่ว่าตะกี้มันล็อกนะฮะก็คือ เข้าไปดูว่าห้องน้ำของแฮทมันเป็นยังไงครับอันนี้คือโรงแรม5ดาวครับก็คือแบบผมชอบผักที่แบบในที่มันหรูๆนะครับน้องๆOh my goodness โอเค <laughs> นี่ครับน้องๆห้องน้ำของแฮทก็ใหญ่นะฮะ สำหรับครอบครัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับทุกคนคือเขาจะแยกออกนะฮะมันจะเป็นทีละอันละห้องฮะก็คืออันนี้ก็คือสำหรับใครที่ปวดขี้ปวดฉี่นะฮะมันเป็น1 2 3 4 4ห้องฮะเยอะอยู่นะเยอะอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะฮะกระจกก็จะมีตรงนี้เอด้วยนะครับผม ส่วนของตรงนี้จะเป็นเขามีไฟหรือเปล่าวะอ๋อมีอยู่มีอยู่โอ้โหส่วนตรงนี้มันก็จะเป็น ห้องอาบน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนี่ก็อันนี้ได้อยู่ ของขายอ่ะของ อย่าไปจับเลยนะถ้าสำหรับคนดูเนี่ยสำหรับน้องๆอ่ะถ้าเกิดว่าเห็นของผู้หญิง ทิ้งไว้อย่าไปจับเลยนะ ผู้หญิงเขาว่าจะแบบลองของก็ได้นะเล่นของก็ได้นะระวังตัวด้วยนะครับฝากด้วยมันจริงหรือเปล่านี่แฮทไม่รู้แต่ได้ยินมานะก็เลยแค่พูดต่อนะฮะ แต่ห้องน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่เขาก็จะมี ยาสระผมให้แล้วก็สบู่ให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอ้อันนี้ก็รู้อยู่นะราคาเท่าไหร่นะ158 บาทครับน้องๆก็คือแบบเราเป็นคนที่อยากจะประหยัดตังค์คนรวยที่ประหยัดตังค์ <laughs> มีแบบนี้ด้วยวะไม่รู้อะ ก็ประมาณนี้แหละครับน้องๆนี่แหละครับน้องๆสภาพของคนที่ไม่มีทีวีนะฮะ ดูในคอมเอาค่ะแล้วก็เล่น ROV ทั้งคืนเลยค่ะเดี๋ยวก็ นี่แหละนะฮะเดี๋ยวเราอ่ะจะนอนนะตอนนี้แอร์มันเปิดแบบว่าเต็มนะฮะเอาให้หนาวหนาวเลยแบบเอาให้หิมะตกเลยครับถึงขั้นนี้เลยครับนอนๆเดี๋ยวยังไงก็ขอนอนก่อนนะฮะแล้วก็เจอกันตอนเช้าซึ่งเราจะรีวิว โรงแรมต่อตอนเช้าค่ะเจอกัน สวัสดีอรุณสวัสดิ์ชาวแฮชแท็กนอนๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้าแล้วอ่ะคือบอกเลยอ่ะตอนที่ปิดไฟทุกอย่างนะมันมืดมากเลยครับทุกคนนี่คือแบบนอนจนกว่าแบบว่าแบบอิ่มอ่ะ จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแอร์มันเย็นสบายเลยครับผมแต่ตอนนี้ครับน้องๆเราจะไปกินอาหารเช้าของโรงแรมที่นี่นะฮะก็โชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงเอ้ยหัวนมสีชมพูโอเคครับน้องๆเจอกันนะฮะไปกินอาหารเช้ากันเถอะเย้ นี่ครับน้องๆก็จะเป็นอาหารเช้าของแฮทในวันนี้นะฮะนี่ อาหารพวกประเภทนี้นะฮะเขาจะเรียกว่าอาหารเจนะฮะแฮทขอบอกก่อนว่าเขาจะขายตรงข้างหน้าโรงแรมตรงนี้เองครับราคาจะอยู่ที่20 บาทนะครับหรือว่า3 บาทแมนบอ แมนแล้วนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ก็นี่ฮะนอนๆนี่แซ่บบอ
จ้างรอคือเบาเล่าได้เนาะ
ไว้ว่าบอได้
เออ เด้อแม่ครัวอยู่นี่เด้อ
แม่ครัวอันนี้คือฝีมือของแม่ใช่ไหมฮะ โอ
มือของแม่
้
ฝีมือแม่ครัว
นี
ชิมยังอร่อยไหม
่ เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยอ่ะต้องชิมตอนนี้แหละ
ชิมก่อน
ชิมตอนหน้าแม่ครัวเลยถ้าก็ไม่อร่อยบอกตรงๆนะ พูดได้ใช่ไหมพูดได้เนาะนี่ ขาสักหน่อยอ่ะ อร่อย อันนี้อะไรอ่ะ
ผัดคั่วกลิ้ง
ผัดพวกจริงเหรอ
คั่วกลิ้ง
อร่อยอ่ะแล้วมันจะเผ็ดนิดนึงด้วยอ่ะแต่อย่าลืมนะครับน้องๆบอเผ็ดบอแซบนะนี่ นี่
รอแล้วยังพูดอีสานได้อีก อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ
แซ่บหลายนี่ แถมว่ามันดีต่อสุขภาพด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่พัทยาก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับข้างหน้าตรงนี้ฮะ ข้างหน้าโรงแรมไอซ์อินฮะก็อยู่ข้างหลังเซ็นทรัลนั่นเองครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่ห้องอีกครั้งหนึ่งครับน้องๆ เดี๋ยวกินข้าวต่ออุ้ยอร่อยจัง